วิธีการจ่ายค่างวดชำระหนี้ Xpress loan จ่ายยังไงคืนยังไงทำให้ดูเลย สำหรับคลิปนี้นะครับจะสอนวิธีการจ่ายค่างวดของสินเชื่อ Xpress loan นะครับว่าคุณจะชำระหนี้ยังไงจ่ายเงินเพิ่มยังไงโปะยังไงปิดยังไงนะครับ ก็เป็นของธนาคารกสิกรไทยในแอป KPLUS นะ ใครอยากดูรีวิวหรือวิธีการสมัครเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูได้ในคลิปเก่าๆ หรือว่าจะกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ สวัสดีครับผมปันจากช่องผ่อนยืมกู้ออมนะครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อเป็นหลักนะครับ เป็นสินเชื่อถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ใครที่สนใจเรื่องนี้นะครับ ก็สามารถกดติดตามได้ใน Facebook TikTok แล้วก็ YouTube นะครับ ที่จริงก็มีเว็บไซต์ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสินเชื่อธนาคาร Xpress loan เนี่ยจะหักเงินอัตโนมัติจากบัญชีที่เรารับเงินมานะครับ แต่สำหรับคนที่ต้องการจะจ่ายก่อนหรือปิดบัญชีเนี่ย คุณก็ต้องทำตามคลิปนี้เลยนะครับ วิธีการจ่ายค่างวดชำระหนี้ Xpress loan เนี่ยก็ให้เข้าแอปพลิเคชัน KPLUS ได้เลย กดที่ธุรกรรมแล้วกดพินให้เรียบร้อย หน้าบัญชีให้กดที่สินเชื่อได้เลย หน้าสินเชื่อก็จะมีบอกสินเชื่อส่วนบุคคล ก็คงค้างรวม ห้าพัน บาท เราก็จะสามารถกดชำระสินเชื่อได้ทันที หน้าชำระสินเชื่อก็ให้เลือกสินเชื่อนะ จากนั้นก็เลือกสินเชื่อเงินด่วน Xpress loan ได้เลยนะครับ หน้าชำระสินเชื่อนะครับ ก็ให้เลือกบัญชีที่เราจะจ่ายเงินนะครับ ว่าจะจ่ายเท่าไหร่นะครับ โดยเขาเนี่ยจะใส่ตัวเลขมาให้เรานะครับ ก็คือผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ ยังไงก็อย่าจ่ายต่ำกว่านี้ก็พอนะครับ จ่ายมากกว่านี้ก็ได้นะ อย่างผมก็จ่ายเป็น ห้าร้อย บาทแทนนะ แล้วก็กดต่อไปได้เลย ตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยแล้วกดยืนยันนะครับ ก็จะจ่ายเงินชำระค่างวดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตามในคลิปเลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการจ่ายค่างวดของ Xpress loan นะครับ สินเชื่อจากธนาคารกสิกรไทยที่สมัครได้ในแอป KPLUS นะครับสำหรับคนที่มีข้อสงสัยนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้ใน YouTube เลยนะครับ ก็แนะนำว่าคอมเมนต์ให้ถูกคลิปด้วยนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะ โดยผมเนี่ยจะตอบเร็วสุดประมาณวันละครั้งนะครับ แล้วก็เสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดยาวเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ตอบนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ แล้วก็รบกวนทำให้มันละเอียดชัดเจนด้วยนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากให้ผมช่วยเนี่ย ผมก็ต้องเข้าใจคำถามคุณก่อนนะ ไม่งั้นมันช่วยไม่ได้จริงๆนะครับฟังถึงตรงนี้แล้วนะครับ รบกวนนิดนึงนะครับ พิมพ์คำว่าฟังจบแล้วให้ผมชื่นใจด้วยนะครับ ก็จะขอบคุณมากเลยนะ หรือจะช่วยง่ายเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ด้วยการสมัครผ่านสินเชื่อใต้ลิงก์นี้นะครับ การซื้อของผ่านแอป Shopee Lazada ก็ได้หมดเลยนะครับ ยินดีรับทุกช่องทางนะครับ ขอบคุณมากครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ผมไม่ได้สนับสนุนให้คุณเนี่ยไปกู้เงินมาใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับ กู้เงินเพื่อสร้างธุรกิจนะครับ สร้างรายได้ต่อยอดอาชีพอะไรพวกนี้จะดีมากๆเลยนะ หรือว่ากู้เงินเพราะว่ามันจำเป็นจริงๆนะครับ เข้าโรงพยาบาลมีปัญหาต้องการเงินด่วนเนี่ยถือว่าโอเคนะครับ แต่การที่กู้เงินไปทำอะไรสักอย่างที่มันไม่ได้จำเป็นมากนะครับ อย่าทำดีกว่านะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องเงินอีกนะครับ ขอให้ปัญหาเรื่องเงินในช่วงนี้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย